น้องบ่ได้คือแบบจะปาสุดท้ายคลิป สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคน วันนี้มาพบมาพ้อกับหมอบ้านนอกคือเก่าพี่น้อง กินข้าวเช้าพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงพี่น้องเนี่ย ก้อยไข่มดแดง แล้วก็มีผักกระโดนพร้อมพี่น้อง ผักกระโดนพร้อม ข้าวเหนียว ขาดบ่ได้ตัวนี้ ตั้งไว้ทางใดนี่ ตั้งจึ๊กพี่ มา มาพี่น้อง มากินนำกันเด้อ ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ก้อยไข่มดแดงกับผักกระโดนเนี่ย กินแต่เช้า ไปเวียกแต่เช้าพี่น้อง
ออกมาได้
พี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ก้อยไข่มดแดงไปหาแหย่มื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย หากบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ไผเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามหมอบ้านนอกเลยเด้อพี่น้อง ติ๊ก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  เข้าไปกดติดตามให้หมอบ้านนอกนะพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอบ้านนอกเด้อพี่น้องเอ้ย พอให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปอีกนะพี่น้อง <coughs> มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ลูกเมียบ่ทันได้กิน ตัวเองกินก่อนพี่น้อง หิวแฮง ผมก็บ่ได้หวี ล้างแต่หน้า ล้างแต่หน้าแล้วก็เอาเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ไปเด้อ ไผบ่ทันได้กินน่ะมาเด้อ ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง แซ่บๆ เนาะ ไผก็เคยกินอยู่บ่ไข่มดแดงเนาะพี่น้อง อาหารบ้านนอกเฮา อาหารหลัก แซ่บๆ มาข้อนิดหนึ่งพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิลงไปหาเล่นน้ำคลองพี่น้องเอ้ย มีไผสิไปนำก็ไปลัดอยู่คลองเนาะพี่น้อง ไปหาใส่เบ็ด ตึกแหใส่เบ็ดอยู่คลองพี่น้อง หาเล่นน้ำคลอง จักน้ำขึ้นน้ำลงบ่ทันได้ฮู้เลยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่ง ผมบ่หวีเนาะ ล้างแต่หน้าถูแต่แข้ว ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ไข่มดแดงแซ่บๆ พี่น้อง กินไปกินมาจนสิหมดเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง หน้าตาไข่มดแดง อากาศสีครึ้มๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พอดีเหมาะแก่การเล่นน้ำคลองพี่น้อง มันบ่แดดได้ อยู่กลางคลองบ่แดด อีกคำหนึ่งพี่น้อง อิ่มแล้ว อีกคำสุดท้าย <coughs> ว่าหมู่กะถ่าอยู่ หมู่ถ่าลงคลองพี่น้อง ถ่าลงไปเล่นน้ำคลอง กินคำนี้คำสุดท้ายพี่น้อง ผักกระโดนอัน แซ่บ
คือบ่ใส่ถุงอัน ถุงกันนั่น กันน้ำนะ บ่ใส่จ้ะ
แซ่บพี่น้องนะ <coughs> อิ่มพอดีพี่น้อง ว้า แซ่บแซ่บพี่น้องนะ เบิ่งผมก่อน ผมบ่ได้หวีพี่น้อง
โอ้ย ยังกับหัวล้านคือเก่าแหละ ไป ไป ลาก่อน
ไปได้พี่น้อง ขอขอบใจพี่น้อง ไอ้คลิปนี้ขอฝากกันนี่พี่น้อง ไปพ้อกันอยู่คลองอีกพี่น้อง ไอ้บัดนี้นะ คลิปต่อไปสิไปเล่นน้ำคลองพี่น้องเอ้ย ขอฝากกันนี่พี่น้อง ขอขอบใจพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง